โอ้ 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 โอ้ย ละฟ้าเอ้ยเพิ่นว่าฟ้าห้องลาย ละฟ้าเอ้ยเพิ่นว่าฟ้าห้องลายเสียดายเด้ อายเกิดก่อน และน้องเป็นสาวสอนลำไอ้พันเมียน้องครัวสอน เสียดายเด้ ใหญ่บ่ทันโอ้ยเด้น้อ โอ้ยนะโอ้ยน้อ เออโอ้ยละนะ อันเดียวนี้ละพ่อแม่เอ๋ย ละจังว่าฟังเด้ออมผสมปูจึงหอมมากู โอ้ยเด้อน้อการสั่งบุญเพิ่นอยากได้เอาไว้บัดเมื่อหลัง ละเมื่อนี้เพิ่นแต่งตั้งแต่งตั้งสร้างก่อการกุศลเด้อน้อ ผู้นาทานมีหลายแนวนับแต่เงินดอกคำแก้ว ละนี่ละดีดีแล้วอานิสงส์จะยิ่งใหญ่ สาธาพระเนตรได้ใจแจ้งว่าต่อท่าน แขกตั้งไก่ไทยตั้งบ้านตั้งบ้านก็มาหัวโมทนา ด้วยใจใสสาธา สัวสู่คนละดอกสาวบ้าน และพ่อแม่สาธาทานพระสดลานมาลำซอย โอ้ยเด้น้องลงทุนหลายแม่นบ่หน่อยสาธาคอยจังแม่นดี และการสร้างบุญเทื่อนี้เทื่อนี้ก็ถือว่ามาสารเด้น้อง ขอบใจนะสาธาท่านสาธา ท่านท่านผู้มีพลา ลน อานุสรผู้ฟังเรื่องอยากเครื่องใจให้ซ้อมเบิ่ง ถึงเวลาสิมวนแล้วให้แซวห้องว่าซอยเสีย ทั้งอาเจอาเสียเสียไว้แน่ผู้ใจบุญ ถือว่ามาอุดหนุนฝ่ายหมอดอกลามาเรื่อง และขันมันเครื่องข้างแค่นขอแฟนแฟนอภัยแน่ และขอบใจเดินย่าพอ และขอบใจเดินย่าแม่ มาฟังลำขันมือนี้เก่งกาหน้าบานจนว่าสิเป็นแสบเป็นสาวแล้วแต่ว่าผู้บ่าวผู้แพ้น่ะยังบ่เห็นผู้ใดสิมาลบมาเบ้าน้ำจักความแม่
เอ้ย คอยมีอันนั้นละได้
มีหยังไรบ้านี่นะ
คอยมีคำมั่นสัญญากับเสียไว้ตั้งแต่กี้ละได้
เอามีคำมั่นสัญญากับเซียวบัดนี้ลูกสาวเขาไปใส่ละเอิญหาลูกสาวเขาในเบิ่งบัดนี้นะ
มาบาดนี้
ว่าแล้วก็นั่งสักก่อนเถอะคนละเมื่อยละยืนปกโดนแล้วแม่
แม่นแล้วอายุแกแล้วมากันลอยแข้งลอยขาแล้วเนาะ
ฮัลโหลฮัลโหล ตาเหลียวมองไปทั้งเท่าเมืองเปียงจานดังคือว่า โอ้ยดีนอมาเมียมา ไปหานอขั้นเสียวโกโอ้ยทางกำเจ้าพายไก่ ดีใจหลาย การที่พัดนัดไว้ ละภัยได้มีนอโลกหน่อยมาเตือบนอแท่นแนวถ้าว่าเป็นน้ำยิง ได้สิงจ้าแต่ข้าวกี่
คือเสียงคนแว่วๆมาทางหน้าบ้าน
ข่อยกะว่าคือกันนั่นล่ะ
ลานางเอ๋ย พอดีมาถึงบ้านเมืองเปียงจานนั่นคือว่า เสียว
นั่นคอยว่ามีคนมา
อาเมเสียวเอ้ยอยู่บ้านบ่นอ
เป็นเสียงผู้ใดนะบัดนี้
เอาขึ้นมารถเด้อ
เอ้า บ่แม่นเสียงพอเสียวสักที
ฮะ โอ้ย
ตายตายพ่อเสียว
โอ้ยจังไหนล่ะเสียว
ยังอยู่ดีมีแห้งอยู่นอนเสียวนอ
เออยังนะ ยังรอปลึงปลึงอยู่คือเก่าได้เสียวเอ้ย
โอ้ จังใดจังใดเดี๋ยวนี้โตได้ยินข่าวว่าโตได้ลูกสาวงามงาม
แม่นแล้ว
เออคอยก็ได้ลูกชายงามคือกัน
อย่าลืมคำมั่นสัญญาเขาไว้
บ่ได้ลืมจักเม็ดนี่ขันหาก็มาเรียบร้อย
โอ้
ที่ว่าจังใดเดี๋ยวนี้นะ หอดมือพัดมือหนัดได้เสียว
เออ
อ่า
เขาก็ดีใจหลายหลายที่เสียวมา
อืม เดี๋ยวนี้คอยได้ถือขันหาดวงมาลาดอก หวังที่มามันหมายหวังที่มาขอลูกสาวของโตฮะละ
โอ้ยดีใจบ่เท่าดีใจบ่
ว่าจะไหนเด่น
เสียวมาตามคำมั่นสัญญาเขาตัว
หมายความว่าพอเสียน่ะสิมา มันนั่งสีไพ่สติเดี๋ยวนี้นะนะ
เออ
โอ้ยสมาว่าเป็นตาดีมกดีใจแท้
มาขอแบ่งลูกมันมาขอปันลูกเผือกสิบ่ได้สันบ
แต่ว่าลูก่สาวข่อยจักไปใส่สีไพ่เอ้ย
แม่แล้วจะเห็นนาลูกสาวเจ้านะเที่ยวอยู่จังไหนจะเห็นนานี่เนาะ
สีไพ่
ลูกสาวกังงามคือพ่อคือแม่มันนี่แหละ
โอ้อยากเห็นนี่เสียวอยากเห็นนี่อยู่ใสอยู่ใส
โอ้ย คอยก็คือกันนั่นแหละลูกชายก็งามคือกันนั่นละ
กะจังว่าจักน้อยก็คือสิขึ้นมาเดี๋ยวพอเสียว
อายุใสเนาะเสียวเนาะ
อันสิไดเดี๋ยวนี่ลูกสาวหัน
สีไพ่
แม่
ยังมา เจ้าหูบ่อีหลาเจ้าหูบ่เดี๋ยวนี้นะนะ
เอาหูยังแม่
พอเสียวน่ะเราได้มาหมันมาหมายสีไพ่สีบ่ได้ไปเถ่าข้างบ้านได้ลูกล่ะพอเสียวแล้วมาหมันมาหมายเจ้าไว้เท่านี้เดี๋ยวนี้นะ
สันติแม่
แม่นะลูกล่ะไปไปไปสบายดีพ่อปูก็มา
ลูก
เอา
ไป
สะใภ้
อยู่ใส่
ดูลูกล่ะ
คอยโอ้ย
เสียว
เอาพ่อปูสบอเนี่ย
กับพ่อปูนั่นแหละเนาะ
ป้า พ่อปู
เอาตาย
พ่อปูพ่อปูสติแม่สบายดีพ่อปูป้าพ่อ
อ่ะ
โอ
ปูรอซ้ำนี่ลูกไส้สิรอซ้ำใดฮือ
้ ตาย
อ้าว
พอเสียวลูกสาวโตขึ้นมางามแท่นี่
ป้า
เขา ตาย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 
มันก็งามได้พ่อได้แม่นี่แหละพ่อเสียว
เฮ้ย อันเว่าใจสุยับเขายับเขาหาลายอันนี้ลูกสะใภ้เด้อ
อ้าว
อืม
โหรู้จักลูกสาวไพ่ลูกสาวไพ่กับหูจักอยู่
อืม
แสดงว่า ลูกชายของพอนั่นน่ะยังเป็นวิชาอาคมอยู่
สติพ่อ
เออ
พอเสียว
ว่าจะไหน
อันว่าเป็นมันเป็นหมอเดียวนี้นะนะ เรื่องค่าแก้วสินดองนั่นนะบ่มีปัญหาอีหยังเด้อเด้อพอเสียวเด้อ เอาจังซี่ข่อยว่า คันว่ากันตกลง ปรงใจกันแล้วเรียบร้อยจังซี่เอาเป็นว่าฮอดเมื่อนัดพัดไม้ข่อยสิเป็นคนแห่ลูกสะใภ้นั่นนะไปฮอดบ้านฮอดเมืองโลดดอกเสียว
อลีสันหวาคอยก็บ่เคยได้เคยมีมา
ก็มาดีใจแต่แม่
ลูกพ่อเสียวเรื่องค่า
อัน สิไปอันนั้นเฮ็ดกินดองอันอยู่บ้านอันผู้ชายสิไปเห็นตอนนี้
ค่าสินสอดค่าดองว่ามา
โอ้
แหละขวัญเมือง
อันนี้นั่นลูกสาวกับลูกสาวผู้เดียวได้พอเสียว ห่วยก็อยากได้ควายสามสามสี่ผู้เลยเนาะแม่ เออเงินข้ามแก้วจะให้หาป้าหาผู้ตัว
โอ้ย คอยบ่ได้ย่านดอก
จะใส่ตีแม่เสียว
บ่ได้ย่าน เอาสร้างก็ห้อยมากก็ห้อยให้เจ้าสร้างคอยที่สร้างสะพานท่องเที่ยวทอง
สมาสิดีเทแม่เสียว
ตั้งแต่บ้านคอยจนฮอดบ้านเจ้าบ่มีย่านย้อนหยังหยังไหน
โอ้ย ฟังเบิ่งดูอีหลาสีไพ่เบิ่งดู
โดยแม่
แม่เว่าเอาสร้างสามควายสี่แม่ยาจะพันว่าสร้างก็ห้อยควายก็ห้อยโอ้ยจะเป็นศาสตร์แม่ดีใจเนี่ย
โอ้ย
แม่จะมาดีใจแห้งแต่แม่
บาดีแม่เสียว
อันไหน
ถ้าว่าผู้ใดผิดสัญญาหอดมือนัดพัดหมายถ้าว่าลูกชายเจ้าบ่แต่งกะแต่งงานกับข่อยข่อยไหมเจ้าเด้
โอ้ยเจ้าสิไม่กินสร้างบ่ละกินอันไหนเดี๋ยวนี้คอยบ่ได้อึดได้ยากอีหยัง
จังสี่เด้แม่เสียว
เออ
เมืองหน้าของเจ้าข่อยยึดเบิดเด้คันลูกชายคันถ้าว่าทางแม่เสียผิดคำสัญญาน่ะนะ
นี่
แนวไหนขวัญเมือง
เมเซียว ที่จะว่ามาคอยหับผิดชอบ ระหว่างเมเซียวคือกันได้พอเซียวคือกันถ้าพวกเจ้าผิดสัญญาก็คือกัน
บ่ บ่มีปัญหาบ่มีปัญหา
คอยจะได้ไหมสามเท่า
บ่มีปัญหาพอเสียวสำหรับพวกข่อย
มีอย่างคอยเอาหมด
จับมือกันคักๆมาก่อนนะเท่าเจ้าจับมือกับเสียวจะคักๆก่อนนะ
เออ
โอ้ยอย่าพาวอย่าพาวเจ้ากับปรึกษาน้ำข่อยสะก่อน
แม่ แม่
เจ้ามันใจน้ำมันลูกชายเจ้าอยู่บ่
คือว่าจังสีดอกสีไพ่มา
มั่นใจลูกชายเขามั่นใจแน่นอน
บ่ต้องเอาค่าดองค่าแก้วดอกสีไพ่มาแลนน้ำพลโหลด
ข่อยสิบ่เสียบ้านเสียเมืองบ่
ว่า
แม่
บ่ได้ได้ลูกหลานลูกสาวผู้เดียวสมัสิแลนน้ำเขาไว้กระดอกกระเดียม ใจเย็นๆนะอีหลาใจเย็นๆนะลูก
สติแม่ ว้า
โอ้ยย่านเด้ ลูกชายโตก็บ่ทันได้มา
เอา พอเสียวมื้อนี้นะนะ ถ้าหากว่าตกลงปรงใจกันแล้วเรียบร้อยข่อยข่อยกะสิห้ามเอาขันไว้
มันจะสั้นเสียว
เอาเท่าเจ้าถือ
เออ
ขันเงินน่ะข่อยสิพายอยู่ <laughs> ขันเงินน่ะข่อยเป็นผู้พาย
นี่
อันนี้ขันนะ
แสดงว่าเข้าใจกันหมดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างแม่นบอก
แม่นละพอเสียว
สำหรับคอยสิกลับขึ้นเมื่อ
เจ้าสิกลับเมื่อสติพอเสียว
เมื่อเกียม เออสิเมื่อเกียม
บ่กินข้าวกินน้ำน้ำข่อยก่อนติ
บอบอบอกิน
แม่ละพ่อ
ได้ละไม่เสียวก็เป็นอย่างดอกคอยสิกลับขึ้นเมื่อแต่ง
เอาจากสี่พอเสียวเมื่อสามคำเดือนสี่ข่อยสิเฮอีนางสีไพ่ไปหาเจ้าโลดบ่มีผิดคำสัญญาอย่างแน่นอนพอเสียว
เออ อืม
ล่อทาอยู่ทั้งบ้านทั้งเมืองได้เลยพอเสียว
เออข้าจะสั้นเคยกลับบ้านได้เสียวเฮ้ย เออจากการลูกไผ่ก็คือกันให้ตั้งมกตั้งใจเพราะว่าคอยสิเมื่อเกียมเอาลูกไส้คอยมาแต่เห็นกลับบ้านสิเกียมเรื่องแต่งงานกับลูกสาวไผ่นี่แหละ
เอา บ่เป็นอย่างพอเสียวข้าสันนะขอขอให้พอเสียวกับแม่เสียวน่ะเดินทางด้วยความปลอดภัยเด้อ
อืม
โอ้ย
ก็จะไปก็ได้ไปเที่ยวเด้อ
ดองเอ้ย
ฮอนมือฮอนมือฮอนมือนัดมือไม้ข่อยสิแห่ไปเด้อแม่เสียวเด้อ
เออ คอยหันสิตั้งมกตั้งใจ แนวใดก็จะให้ผิดหวังเด้อ ดองสองกำสองพายระหว่างเจ้ากะ เสียลูกสาวระหว่างคอยกะเสียมุนเสียมั่งถึงทามันผิดหวังมาแล้วกะจักเสียแนวใดคอยนั้นอาจจะให้มันผิดหวังเด้อทั้งเจ้าเด้อแต่คอยนั้นมันลอยส่วนพันเด้อ
บ่เป็นหยังดอกแม่เสียว บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง เอาล่ะอีหลาสีไพ่ไม่ว่าเอาจากสี่บาทนี่นะเฮาน่ะไปหา เกียมต้นเกียมโตพระศรีสวีวันอันมือออกไม่สามคำเดือนสี่มันก็ยังบ่ได้ดนได้ลูกล่ะ
นั่นแล้วแม่ นั่นแหละแม่ป้าสีไพ่สมาดีใจใช่ไหมสีไพ่จะได้ผัวกับมันดีละแม่
บาทนี้ บาทนี้ละลูกข่อยสิบ่ได้เท่าคางบ้านเอาอาจารย์ดนตรี ไปซาบาทเดียว
บัดนี้เนาะหันมาหย่อนบอนบ้านกำไฟสนบทซะแล้วบ้านจันตะคามมีนางสาวเวียงแก้วอยู่คนเดียวพ่อแม่ตายป่าแล้วบัดนี้เวียงแก้วเอ้ยแสนเต็มที่เลยเนาะเจ้าพ่อแม่ตายป่าก่อนซะแล้วยังแต่สองอ่อนหน่อยสองเอื้อยน้องเคียงข้างเราอุ่นกายบัดนี้เวียงแก้วเอ้ยไปสติตีลาไปว่าเจ้าเอาต่อทั้งพ่อแม่เพิ่นอยากผู้เห็นเจ้าเป็นผู้ใดเวียงแก้วรับบทแสดงโดยราชนีสาวเสียงอ่อนสาวบางอ่อนทอนแก้วเจ้าของเสียงลำผ่าแพ้มนกาหัวใจพี่น้อง สวดสวดซอยกันพี่น้องเขา
โอ้ โอ้ยละน้อง ละว่าใจเอ้ยจังแม่นใจมักล้น เกิดขึ้นมาเป็นคน มีแต่ห้องมีแต่แอว สาวบางอ่อนนอทอนแก้วแฟนฟังแล้วเอ้ย ให้ซอยเสียว แฟนฟังแล้ว ให้ส่งเสริม โอ้ยเด้นอ โอ้ยนา เอ้ยลันนา ละมาบาดนี้ละพ่อแม่เอ้ยของเคยกินมาแล้วขันบอกกินมันสีเน่าพ่อแม่เอ้ยโอ้ยเด้นอคำเบาเก่าคำบ่ลืมสิลืมทิมแม่นง่ายได้ เป็นหมอลำที่อยู่ได้ เป็นหมอลำที่อยู่ได้ก็ย้อนพวกแฟนแฟน เหมือนนักขายอาหารต้องอาศัยคน สื่อ คือหมอลำคือหมอลอง ต้องอาศัยโนสุมพวกทานสุมพวกทา และแม่เอ้ยแม่เป็นอาหารล่อเลี้ยงเสียงลำข่อยสิอยู่โดน สร้างผลงานหลายมากล้นคนหูทั่วอาณา ซุ้มสตาแฟนแฟน โอ้ยแฟนแฟนบ่ว่าเหนือหรือใต้ ไผผู้ฟังลำข่อยสาวบางหอนเจ้าอย่าเบื่อ และแม่เอ้ยแม่ ซุ้มเครือญาติพี่น้องเอ้ยมาฟังแล้ว ให้ซอยเสีย ให้ซอยเสียโอ้ย ลันนา พี่น้องเอ๋ยหันมาฟังทางนี้อย่าหันอวยไปทางใดเด้กันจากใจเอามาล้ำของคำขึ้นวันนี้ส่วนมานาลีซอยเวียงน้ำนั้นเป็นซื้อหมอท่านมีกุศลได้โน้นแรงแกงแต่ล่มขน่อยเองกระสือเวียงแก้วเกิดพี่น้องเอ้ยเกิดมาพ่อแม่กระลมเสียหายตายเสียจากอยู่กับเอ๋ยสองคนจะเป็นทุกข์เป็นยากพี่น้องเอ้ยจะเป็นลำบากเสียเหลือเกิน มือใดหาได้ก็ได้กิน
หูว่าเจ้าของ
มาและเอ่ยก็ได้
เกิดมาโดนเลยเท่า อยากจีบอยากเว้า หาวน้ำเบาตำน้อย เอาจนหัวงอกกะมาถูกหลอกย้อนความซ้ำอ้อยลงมากเด็กน้อยก็คอยเอาใจเจ้าน้อ
โอ้ยเท่าผู้นี่ก็ยังหามักเด็กหน่อยอยู่
เอากะธรรมดาละเนาะผู้ใดเนี่ยบ่มักเด็กน้อย
โอ้ยเสี่ยวไปเห็ดหยังเอาไปสอดเจ้าของนั่นบ่
เอากะธรรมดาละเนาะคนเราเกิดมาต้องรักเด็กรักเด็ก
โอ้ยเด็กกับเด็กพูดดอกสิไปใส่นี่เอ้ย
เอา ก็แต่ละมือแต่ละเว้นหมู่เฮาก็ไปหาเก็บมักแตงหันตัวลาไปหาหลัวหาฟืนย้อนความทุกข์ความยากของเฮาล่ะเอ้ยเขาขาแรงแกงขาดหมอเขาขาแรงแกงขาดหมอหาได้กับบ่พ่อพ่อกับแม่กะล่มแต่หายตายแต่จากผากลูกไว้ให้เฮาเลี้ยงแต่ผู้เดียวล่ะเอ้ย
นั่นล่ะกะย้อนว่าทุกข์ว่ายากนั่นล่ะ เอ้ย
จักเตจังใดทุกข์แล้วก็ทุกข์อีกทุกข์อีกก็ทุกข์แล้วจักที่ทุกข์แม่มันไปพอใจ
โอ้ยอย่าสวาเรื่องความทุกข์ความยากเถอะเอ้ย
เอาบ่เว้าก็เทจังไหนคันบ่เว้าพี่น้องเฮาสิฮู้จักปฏิว่าเฮาทุกข์นั่นน่ะ
เอ้ยพี่เอ้ยขันแม่น้องบ่าวเฮาขันแม่น้องบ่าวเฮาอกสีหนาวนมเนยน้อง
เว้าเรื่องความทุกข์เต็มหายทุกข์ฟัง
โอ้ยเด้อน้อขันบอกให้คำจาว่ามาให้พ่อ สั่งมาสงสารนา สองคนเอาอาณาเธอต่อยตามมือขันต่อยตามเทโน
ก็ธรรมดาละล่ะเอ้ยถูกเนาะ
โอ้ยเด้ น้อทุกเศร้าคำพ่อแม่เอ้ยทุกเศร้าคำเงินจีสนโอ้ยน้ำบานเพื่อนบ่มี ขัน มีพ่ออยู่เลี้ยง คันมีแม่อยู่เลี้ยงก็ใครแน่สิคือเขาน้องเอื่อยโน น้องเอื่อยโน โอ้ยแน่น้อพ่อบรรเทาความทุกข์นั่นสิคือไทยบัง ใจบ้าบานบ่น้อยยามมองเห็นเอื่อยพี่เอื่อยเจยเอ้ยเอื่อยเจยเอ้ย โอ้ยแน่น้องเอื่อยเพื่อนเอ้ยคันเฮาถูกเพื่อนกะว่าบ่ดีนั่นแล้ว
ก็ธรรมดาเลยเนาะผู้ใดทุกข์คนจะว่าดี
โอ้ยแน่น้องขึ้นมามีเพื่อนจังมาพี่น้อง คันลุงป้า เพื่อนว่าลาน น้องพี่น้องเอ้ยแน่พี่เอ้ย เพื่อนเจอน้องคือนอนพ่อกับแม่ได้เลย
สิไปขึ้นหอดเล่าเห็นหยัง
คือนอนเลยเนาะบ้านเมืองเพื่อนก็มีพ่อมีแม่บ้านเฮานั่นเด้ใหญ่มากบ่มีพ่อนะเพื่อนเลย
ลาเอ้ยตั้งแต่อีพ่อกับอีแม่แล้วตายไปนี่ก็หลายป่าหลายปีแล้ว เอ้ยก็บอกว่าก่อนที่ตายหนนะพ่อเอ้ยแม่เอ้ยข้าเจ้าตายไปหนนะข้ามันมวนนั่นให้เจ้าโทรศัพท์มาบอกข่อยในเด้อข่อยบ้า
ไว้บัดใดตายไปสิโทรศัพท์มาหา
ข่อยก็จักแล้วเนาะโทรศัพท์ เอ้ยก็เลยบอกว่าจังซี่ข้าเจ้าทุกข์ให้เจ้ากลับคืนมา ข้าเจ้าอยู่ดีมีแห้งหรือว่าเจ้าอยู่ดีมีสุขให้เจ้าโทรมาบอกข่อยแน่
เราบ่โทรมาเลยแม่นบ่เอื้อย
โอ้ยเน็ตจัด เจ็ดปีพอดีเลยบ่โทรมาหาเลยก็เบอร์เก่าได้ล่ะเอื้อจดให้หนนะ
สงสัยแล้ว เบอร์ใดแหละให้แล้วนะ
เฮ้ยก็สิบเอ็ดหาเอ็ดเก้าเอ็ดนั่นเอง
โอ้ย แต่แม่นศาสตร์ เอื้อย
เอา
จังใดกะยาเฮาก็อยู่ไปตามภาษาถูกๆอย่างยากมื้อนี้น้องว่าไปขุดเผือกขุดมันคาลาวาใดไปขายตลาดหนองโบกพอได้ซื้อข้าวโป๊ข้าวโลกินเนาะเอื้อยเนาะ
เออกระสันข้าฝ่าไปเนาะหลานเนาะเดี๋ยวสวยๆมามันจะเดือกปะฝ่าย่าง
โดยเอื้อย สวยๆมาแดดสีฮ้อนมันสิเดือกจังใด
แยดหอนแม่มึงตียังก็คืน
โอ้ย คือกะคือโพด
กระตันเอื้อยย่างก่อนเด้อหลานเด้อเอื้อยสิไปหาเสียม
โดยเอื้อย
พรใส่ออกจากบ้านสามเดือนแล้วละแม่ ยังบ่ทันอ้วนพบพ่อปีซ่านี่โลกเก่งหลายบัดนี้เต็มที่แล้วน้องหลาเอ้ยเฮ็ดจะได้ละดาม
ไอ้พอไส้ บัดไหนเฮาสิฮอดจักเทื่อนี่
มันบ่ทันเห็นนี่ละน้องจักสิไปหัวเห็นอยู่หม่องใดเพราะว่าเฮากะเสียงดวงซาตาไปคือกันเอาเถอะมื้อนี้นาจังไหนกะจังพักผ่อนหย่อนกายอยู่นี่ก่อนอีกจักหน่อยจักหนึ่งชั่วโมงจะคอยไป คันว่าซั่นก็ดีเนาะ จังไหนก็ค่อยอดเอา เพื่อสิได้ความรู้และวิชาดี
แม่นแต่อ้าย
มันก็ต้องยากแน่ต้องมีความสู้ทนและอดทนทุกสิ่งทุกอย่างคันบ่มีความอดทนภาคเพียรมันก็สิบ่เห็นความสำเร็จนะ นะน้องนะจำไว้
โดยอ้าย
สู้เพื่อพ่อกับแม่เท่านั้นก็พอในหัวใจของเขา
แม่นเฮาต้องซื้อเพื่อพ่อกับแม่
เออ อ่าเต็มที่แล้วบัดนี้